ข้าวเป็ดกรอบจ้าทุกคน นะ แซ่บบ่
แซ่บหลายๆ
Wer hat gekocht? ใครทำกับข้าว
Meine Geliebte.
Die Kwan. Ich hab nur warm machen.
Ja, ja.
Na, die Kwan hat ein Ente knusprig, ne, gemacht. Und Soße นะ อันนี้อุ่น น้ำจิ้มก็อุ่นจนว่าดำพี่น้อง แต่ว่าเป็ดกรอบกรอบ ข้าวหน้าเป็ด พูด พูดเร็ว กินข้าวกับ ผมกินข้าว Essen at ผมกินข้าว อาลิง
ฮะ
ผมกินข้าว
Ja.
Sag mal ผมกินข้าว
ผมกินข้าว
กับ
กับ
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ด
แซ่บหลายๆ เด้อครับ
แซ่บหลายๆ เด้อครับ
พุ้นน่ะ หัดก็บ่จำคือเก่าล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ น้องขวัญเป็นคนเฮ็ด แม่ก็เลยอุ่นมื้อนี้ กินมื้อวานในวันเกิดลาว ลูกสาวก็เลยเฮ็ดข้าวหน้าเป็ดสู่กิน เฮ็ดหลาย เพื่อมื้อนี้พร้อมไปทำงานมาก็จะได้หิวแล้วก็สิได้อุ่นกินเลย ชีวิตเร่งรีบ เดี๋ยวก็จะได้ประกอบตู้อีก ทำงานต่อ ทำงานโอ นะ Heute machst du Overtime นะ Überstunden. Ja. Schrank Sambal นะ
Ja.
ประกอบตู้พี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็จะได้ประกอบตู้ อุ่น Und kühlen Bier นะ ย่านนอนหลับอยู่ กินข้าวแล้วสิกินเบียร์ ฝรั่งเฮาบัดกินเบียร์กินเหล้าก่อนกินข้าวเด้พี่น้อง บ้านฝรั่ง เพิ่นเลยกินนั่น กินเบียร์หลังกินข้าวแหม <laughs> ข้อยก็เพิ่งสิเคยเห็นนี่ล่ะ ฮึสิเป็นแต่อันพ่อใหญ่เฮือนข้อยก็บ่จักเนาะ คนอื่นข้อยก็บ่รู้ แต่พ่อใหญ่นี่ลาวสิกินเบียร์หลังกินข้าว แซ่บบ่
แซ่บหลายๆ
แซ่บหลายๆ ว่าซั่นว่า พุ้นน่ะ ปุ้ง พุ้นน่ะ เปิดเบียร์แล้วพี่น้อง เปิดเบียร์แล้ว
Prost.
Prost สั่น เอานอกมัน Prost. ชนแก้ว ซักมา
ชนแก้ว
ชน
ชน
แก้ว
ชนแก้ว
Jawohl พุ้น เอาแล้ว กึกกึกแล้วนะ กินข้าวไปนำ กินเบียร์ไปนำ <laughs> โอเค นะ แซ่บหลายๆ เด้อครับ จัก แซ่บหลายๆ เด้อครับ
แซ่บหลายๆ เด้อครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ